ดีเจพูดคำหยาบไม่เพราะเลยอ่ะ
นี่คือกูครับจำไว้ด้วยกูไม่เหมือนคนอื่นครับที่มานั่งกลัวมอสกลางครับจะบอกว่าผมกลัวไหมผมบอกเลยผมกลัว เออกลัวเขาลบกลัวเขานุ่งกลัวเขานี่ครับผมแต่บอกเลยนะ กูกล้าด่าครับ ถ้ามันไม่หนักหัวพ่อใครก็เชิญออกครับ ก่อนที่กูจะเตะเรียงตัวครับ
เฮียลูกตุ๊ดที่หมายสัส
นะครับถ้ายังหน้าด้านอยู่กันต่อไปก็เชิญนะครับ เนาะ เนาะ ถ้าคิดว่าตัวเองหน้าด้านพอก็เชิญนะผม
หน้าด้านครับผมไม่ไม่มีปัญหา
ครับผม ครับผม
ครับ
ครับผมแล้วยังไงครับผมแล้วใครจะใครครับแล้วยังไงแล้วยังไงแล้วแล้วแล้วยังไงครับผมแล้วทำไมอะครับผม
ครับข ข ขนาดลิเก ขนาดลิเกยังหน้าด้านผมก็หน้าด้านได้
ไอ้เหรอครับผมแล้วผมหน้าด้านแล้วยังไงอะครับผมมันทำผมพ่อใครป่ะครับ
ไอ้เหี้ย
อ่า อ่า
มีบอกพี่มีบอกผู้กองโทรมาได้สัส
อะไรยังไงครับผม
ผู้กองแค่เสน่ห์ไอ้เหี้ย
ก็เหมือน ถ้าจะดูไหมครับพวกกองโทรมาจริงเดี๋ยวกูเอาให้ดูก็ได้จะคุยไหมครับเดี๋ยวผมเคลียร์ให้
อ่ะเออเอาดิอ่ะโทรโทรโทรดิ
นะอ่าเดี๋ยวผมเอาให้ดูครับไม่ต้องกลัวว่าผู้กองโทรมาจริงหรือเปล่า
อ่ะโทรโทร โทรแมว กูจะคุยกูจะคุยกูจะคุย
ให้พ่อมึงโทรไปครับ
เออเอาเบอร์มาดิเออมาเอาเบอร์มา
สวัสดีทุกคนนะหัวฟ้านะแต่เริ่มแต่แต่เริ่มมึงไปคุยกูห้องเล็กต่อดีกว่าไอ้หน้าหีกูไม่กลัวหรอกกูบอกแล้วนะนี่ห้องใหญ่กูไม่อยากจะด่า
อ่าไม่กล้าให้ อะไรผมพูดผมพูดดีกับดีเจดีเจมาพูดหยาบยังไม่ถูกนะ
ทำไมครับ เพราะกูบอกแล้วไงกูไม่สน จบปะ สนต่อให้มึงพูดดียังไงกูก็ไม่สน โอเคไหมครับ โอเคป่ะ โอเคนะนี่คือกูจำไว้ด้วย นี่กูเจมกูด่าเลยเป็นกูกูด่าเลยถ้าเป็นห้องอื่นอาจจะเออแล้วยังยิ่งเงียบๆกัน แต่นี่กูเจมกูด่าเลยกูไม่สน นะครับ
ชีวิตข้าเอ้า
ใจนะครับ นะครับผม
ไอ้เหี้ย
จะเรียกมอสกลมมอสกลางเชิญเลยครับผมเรียกเลยครับ ใครจะเรียกมอสกลางเชิญเลยครับ ไม่กลัวหรอกครับ ผมกลัวเฉพาะเออกลัวที่จะผิดกฎกาลีน่าครับแต่เรื่องด่าคนหน้าหีกูไม่กลัวครับ นะครับ ลงเหยสัตว์เข้ามาแล้วจะเจอก็ไปเจอห้องเล็กได้นะครับ